สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง The Story มีหลายคนนะครับถามมาว่าคนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนจริงไหม หรือเป็นคนใจกว้างมาก และอื่นๆอีกมากมาย แอดเลยทำคลิปลักษณะนิสัยของคนเกิดวันพุธมาให้ฟังกันนะครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าคนเกิดวันพุธนั้นมีอุปนิสัยยังไงกัน มาฟังกันเลยครับ ผู้ชายที่เกิดวันพุธเป็นคนที่ช่างคิดและมีความรู้รอบตัวสูง มักเป็นนักวิชาการหรือนักคิดเป็นส่วนมาก มีความสามารถหลายๆด้าน และเป็นคนที่เอาใจใส่สนใจกับความก้าวหน้าของตนเองอย่างสูง จิตใจโอบอ้อมอารีและเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างดุจมหาสมุทร เพื่อนฝูงชอบคบหาเพราะเป็นคนช่างเกรงใจ และถนอมน้ำใจผู้คนเป็นอย่างมาก มักจะเก็บความรู้สึกพึงพอใจหรือไม่พอใจไว้ข้างในและเป็นคนที่ไม่พูดเพ้อเจ้อโวยวาย มักจะเสียเปรียบเพื่อนฝูงอยู่เป็นประจำ เพราะชอบอาสารับปากช่วยเหลือผู้คน วันข้างหน้าอาจได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือเป็นผู้แทนได้ เพราะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างทุกคน วัยเด็กมีคนล้อมหน้าล้อมหลังหลงเสน่ห์มากมาย เพราะเป็นคนที่น่ารักและมักจะเป็นผู้นำ เพื่อนฝูงอยู่เสมอในวัยเด็กดวงตามีมนต์ขลังอย่างมาก หากใครได้มองแล้วจะปลาบปลื้มนิยมชมชอบและพึงพอใจแทบทุกคน ทางด้านการงานนั้น ผู้ชายวันนี้มักชอบงานที่เกี่ยวกับการเพ้อฝันที่มองโลกในแง่สวยงาม ได้อย่างเลิศเลอ มักจะชอบงานที่สบายๆจนบางครั้งมีผู้เข้าใจผิด หาว่าเป็นคนอู้งาน และไม่ชอบงานจุกจิกที่ต้องแก้ปัญหามากจนปวดหัวสมอง ชอบการทำงานที่มั่นคงมากกว่าชอบดิ้นรนหรือเสี่ยง งานราชการทุกประเภทเหมาะสมมากเพราะไม่มีวันที่จะอดตาย หากได้เข้าไปทำ ถ้าเป็นการค้าขายกิจการเกี่ยวกับ Export Import จะเหมาะมาก เป็นคนชอบออกสังคมที่เจอผู้คน จึงเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ ถ้าชอบงานสถาปัตย์หรืองานเกี่ยวกับศิลปะก็จะโด่งดังทะลุฟ้าเลยทีเดียว ด้านความรักด้วยอุปนิสัยที่เป็นคนเจ้าชู้ตัวพ่อ จึงมักเป็นคนที่หลายใจ และใช้ความรักได้อย่างสิ้นเปลืองที่สุด เป็นคนที่รักพี่เสียดายน้องเสมอ และสร้างความหวังให้กับผู้คนมากมาย วาจาคำพูดจะอ่อนหวานจนชวนหลงไหล ยิ่งกว่าลงสาลิกาลิ้นทองเสียอีก ช่างติช่างเลือก จึงมักได้แล่ในบทสุดท้าย หากวันใดมีความจริงใจกับใครจริงๆ ต้องระวังกรรมเก่าที่หลอกลวงเขาจะตามมาสนองไว้ด้วยนะ ลักษณะเนื้อคู่ของหนุ่มวันนี้ มักมองนิสัยไปกันได้จึงจะเริ่มจริงจัง มักจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน จึงเป็นเนื้อคู่แท้ หรือคนร่วมงานหรือใกล้เคียงกัน ในสถานที่ทำงานพบกันครั้งแรกไม่ถูกชะตากัน แต่ต่อไปก็จะยิ่งรักกันมากขึ้น ผู้หญิงของหนุ่มวันนี้มักจะเย่อหยิ่งถือตัวจนอยากจะเอาชนะ จึงกล่าวได้ว่าลักษณะนิสัยของหญิงดวงคู่ของผู้ชายวันพุธ มีความอ่อนหวานเชื่อดเฉือนอารมณ์ชายได้อย่างราบคาบ ที่สำคัญชอบคนอายุน้อยกว่า ดวงสมพงษ์ของเนื้อคู่หนุ่มวันพุธจะต้องเป็นสาวที่เกิดวันอาทิตย์ วันพุธ และวันจันทร์จึงจะส่งเสริมกันดี หากเลือกผู้หญิงที่เกิดวันอื่น มักจะเจอปัญหามากมาย และอาจหย่าร้างกันไป ผู้ชายที่เกิดวันพุธควรมีบุตรได้ไม่เกิน2คน และบุตรถ้าเกิดวันศุกร์หรือวันเสาร์จะนำโชคมหามงคลมาให้กับครอบครัว ช่วงชีวิตที่ควรมีคู่ของชายที่เกิดวันพุธนี้ คือตั้งแต่อายุ 26 ถึง 32 ปี ในเรื่องของการแต่งกายนั้น หนุ่มวันพุธจะถูกโฉลกกับสีขาว สีฟ้าและสีแดงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลักษณะอุปนิสัยของผู้ชายที่เกิดวันพุธ คราวนี้เรามาดูของผู้หญิงที่เกิดวันพุธกันบ้างว่าจะเป็นยังไง ผู้หญิงที่เกิดวันพุธมักเป็นคนโรแมนติกและเป็นคนที่คลาสสิกมากคนหนึ่ง มีอารมณ์ที่พลิ้วไหวง่าย ไปตามแรงลมเช่นกัน จึงเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอ และชอบออดอ้อนต้องการให้พะเน้าพะนอสูงมาก ปักใจบูชาหรือเทิดทูนใครแล้วก็มักจะฝังใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคนที่ชอบใครยากแต่เมื่อถูกใจจะรักอย่างถวายหัวเลยทีเดียว หากมีความรักจะเป็นคนที่ขี้หึงมาก และชอบแสดงสงครามเย็นมากกว่าทะเลาะต่อหน้า ชอบคบหาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง คลายเหงาบ่อยๆ เพราะผู้หญิงวันนี้ทนความเหงาไม่ได้ วัยเด็กเป็นคนมีเสน่ห์ต้องตาผู้คนที่พบเห็น ผู้หญิงวันนี้มักจะมีตำหนิไฝปานหรือขี้แมลงวันตรงบริเวณเนินอกหรือภายในร่มผ้า ด้านการงานผู้หญิงวันนี้มักจะชอบงานเกี่ยวกับเลขา หรืองานเกี่ยวกับด้านสวยๆงามๆ หากได้มีโอกาสเป็นแม่ครัวก็จะเป็นกุ๊กระดับบิ๊กเลยทีเดียว การงานที่เกี่ยวกับของกินของสวยงาม ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองดีมาก ผู้หญิงวันนี้หากรับราชการจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เป็นนักเขียนนักประพันธ์นักออกแบบที่จินตนาการจะดีเยี่ยมมากเลย ด้านความรัก ผู้หญิงวันนี้ชอบสร้างวิมานกลางอากาศและสร้างครอบครัวในความฝันอย่างสวยหรูและงดงาม มากกว่าความเป็นจริง ดวงด้านความรักนั้นมักจะสวนทางกับความฝันอันยิ่งใหญ่เหล่านั้น จึงมักมีความรักในอุดมการณ์ที่ต้องบรรจุฝังไว้กับวันสิ้นลมหายใจของตนเองเสมอ ผู้หญิงวันนี้จะโชคดีกับความรัก เมื่อยอมรับคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วจึงจะดี สตรีวันพุธถ้าเป็นหญิงสาวจะถูกคนไต่ตอมจ้องมองมาก แต่ไม่กล้าย่างกายเข้ามา เพราะคุณเป็นคนที่ดูภายนอกแล้ว คนนึกว่าแสนหยิ่งนั่นเอง หากอยากให้ความรักลงตัว ต้องแยกความรักในอุดมการณ์ให้เป็นเพียงชู้ทางใจเท่านั้น ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงวันพุธ นิยมชมชอบผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ผิวสองสีดำแดงมากกว่าขาวลูกจีน และเป็นคนที่มักต้องเลือกคนรัก หรือเนื้อคู่ด้วยเหตุผลที่ว่าชายคนนั้นให้ความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวของคุณในอนาคตได้ เนื้อคู่มักจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ดุจมิตร ชิดใกล้เพียงคุณปลายตาไปมองก็สามารถเข้าใจความในใจของเขาแล้ว ดวงเกณฑ์เนื้อคู่การหย่าร้างมีน้อยมาก เพราะดวงของคุณแข็งมาก ฉะนั้นผู้หญิงวันนี้จะโชคดีที่สามารถสัมปทานถาวรกับผู้ชายเดียวในดวงใจ ส่วนใหญ่มักจะได้ชายที่สูงอายุกว่าตนเอง หรือคนหนุ่มรุ่นอ้อกว่าแต่หน้าตากล้าน เป็นผู้ใหญ่ทางด้านความคิดมากกว่าคุณ นั่นแหละเกณฑ์เนื้อคู่จริง วันสมพงษ์ของเนื้อคู่ผู้หญิงวันพุธ ต้องควรคู่กับผู้ชายวันพุธด้วยกัน หรือวันศุกร์และวันอาทิตย์จะดีมาก เพราะดวงเป็นวันที่สมพงษ์กันเป็นอย่างมาก หากได้แต่งงานกับวันสมพงษ์ดังกล่าวแล้วล่ะก็ มีดวงจะรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงฐานะครอบครัวจะร่ำรวยมาก ช่วงชีวิตที่เหมาะสมของดวงคู่ผู้หญิงวันพุธนั้นมี 3 ช่วง คือช่วงแรกตอนอายุ 18-23 ปี ช่วงนี้เกณฑ์แต่งงานเด่นชัดมาก และมีดวงคู่จริงได้ขึ้นอยู่กับปีเกิดอีกที และช่วงที่ 2 อายุ 27-28 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงความเจริญด้านการสร้างตัวตั้งหลักของดวงคู่ ช่วงที่ 3 อายุ 31-35 ปี หญิงวันนี้ถ้ามีบุตรควรมีบุตรเป็นชายที่เกิดวันพุธ วันเสาร์ และวันจันทร์จะดี รสนิยมการแต่งกายของผู้หญิงที่เกิดวันนี้ ชอบแต่งกายสีจัดๆสดๆ ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่นใจในตนเองสูง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับลักษณะและอุปนิสัยของคนที่เกิดวันพุธ ทั้งชายและหญิง หากใครรับฟังจบแล้ว คิดว่าตรงกับตัวเองหรือใกล้เคียงยังไง คอมเมนต์มาบอกกันมั่งนะครับ ก่อนจากการช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ